265ณัฐพงษ์จับ
ณัฐพงษ์จับครับ ณัฐพงษ์คอยณัฐพงษ์ ทหารบกผลัดที่สอง
ทบ2
เอาเร็วเร็วเร็วลุกเดินมาเร็วนั่งเร็ว ไปครับไป
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเรียกตำบลลำคอหงเพื่อทำการจับสลากครับ
พี่น้องลำคลองหกครับมาแล้วตบมือเลยครับคนแรกมาแล้วน้องแว่น ทำหน้าตาแว่นเอาโชคดีนะแว่นนะสู้ๆครับ
266ณัฐนันท์จับ272นครินทร์รอ
มาครับมาแล้วนัทนันครับ มาน้องขอน้องโชคดีครับลูกหล่อโชคดีคนแรก ผลปรากฏว่า ทหารบกผลัดที่สอง
ทบ2 272นครินทร์จับ273ปฏิพงศ์รอ
นักเรียนจับครับ นักเรียนคอยน้อง นักเรียน นักเรียน
ดำ273ปฏิพงศ์จับ274วชิระเมธีรอ
ปฏิพงษ์จับครับ ปฏิพงษ์ปฏิพงษ์
ดำ274วชิระเมธีจับ275ไพศาลรอ
วัชระเมธีจับครับ เมธีคอยเมธี
ดำ275ไพศาลจับ276กิตินันท์รอ
ไพศาลจับครับไพศาลคอยไพศาล ไพศาล
ดำ276กิตินันท์จับ280วีรพัฒน์รอ
กิตินันจับครับ กองเชียร์อยากให้แดงรอลุ้นเอานะครับ กองเชียร์ก็ได้ ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบ1
กองเชียร์เชียร์ให้
280วีรพัฒน์จับ282ทีคายุรอ
วีรพัฒน์จับเป่าอย่างเดียวเลยวีรพัฒน์เป่าหายด้วยขอให้โชคดีครับน้องครับ พัด
ดำ 282ทีฆายุจับ283ชุติพันธ์รอ
ปิยยุจับครับ น้องมา ฝั่งนี้ยุ เหลือยุ
ดำ283ชุติพันธ์จับ287ปิยะรอ
ชุติพันธ์จับครับ ชุติพันธ์คอยชุติพันธ์ <laughs> ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบ1 287ปิยะจับ289สุธิราชรอ
ปิยะจับครับ ปิยะคอย ยิ้มหน่อยยะยิ้มหน่อยไม่ยิ้มเลย ทหารบกผลัดที่สอง
ทบ2 289สุธิราชจับ290ปรเมศรอ
สุธิราชจับครับชื่อเพราะจังเลย สุธิราช คอยฝั่งนี้ครับสุธิราช สุธิราช ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบ1 290ปรเมศจับ475วิศวะรอ
ปรเมศจับครับ ปรเมศคอยปรเมศ
ดำ475วิศวะจับ291อานนท์รอ
วิทยวัฒน์จับครับวิทยวัฒน์คอยวิทยวัฒน์วิทยวัฒน์ วิทยวัฒน์
ดำ291อานนท์จับ
อานนท์จับครับ อานนท์คอยฝั่งนี้เอานั่งนั่งแล้วเร็ว อานนท์อานนท์อานนท์ครับ ทหารบกผลัดที่สอง
ทบ2ลำดับต่อไปนะครับจะเรียกตำบลพานปราสาทนะครับ